สวัสดีครับครับ ครับมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะกะมีแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ แนวทางกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหกเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหกกะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหกกะเป็นมื้อของลาวล่ะครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนา กะ เสี่ยงยาก็ได้ตัวเลขมาแล้วครับครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ก็ได้สองสำนักครับ ก็สำนักหนึ่งก็เป็นของ เกอุดรล่ะครับเกอุดรครับสำนักสำนักหนึ่งก็เป็นเกอุดรนะครับเนาะเกอุดรครับลาวพัฒนา ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ครับกดติดตามนำ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางลาวพัฒนาครับ นี่ก็เป็น ของเกอุดรล่ะครับงวดวันที่ ยี่สิบหกมิถุนายนหกหกล่ะครับครับเพิ่นให้วิ่งลูดนะครับลูดสองครับ เลขเพิ่นจับคู่มาให้ครับ จับคู่มาให้ครับ ว่าหลายตัวหรอกครับ ครับเอาตัวตัวเน้นนะครับเด้อครับเอาตัวตัวเน้น ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้ครับอันนี้เป็นของเกอุดรนะครับเด้อครับเกอุดรครับ เกอุดรเป็นรูดสองนะครับเนาะเพิ่นให้ศูนย์สองหนึ่งสองเก้าสองแปดสามนะครับเนาะ เพิ่นให้มากะ เลขสองตัวค่ะ สามสองศูนย์สอง ครับ รูดสองครับรูดสอง หนึ่งสองนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวกับสองสามเก้า สองสองเก้านะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นของเกอุดรเด้อ อันนี้ของเกอุดรครับ ครับมีตัวเลขมาครับลาวพัฒนาของเกอุดรนะครับเนาะ ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับผมก็สรุปทีเดียวเลยครับ ก็มีสองสำนักเนาะ ครับสองค่ายครับสองค่าย ค่ายใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับค่ายเกอุดรครับ แปดสามแปดเก้าสอง หนึ่งสองศูนย์สองนะครับเด้ออย่าลืมครับ อันนี้ ของเกอุดรนะครับ ครับสามตัวของเพิ่นก็มีอยู่ สองสามเก้าสองสองเก้า ครับ นอกในวงก็แล้วแต่ เอฟ ซี จับเอาเด้อครับเด้อ ครับอันนี้สำหรับ ตัวเลขของเกอุดรครับเกเกเกอุดรครับ ครับสำหรับ เกอุดร เพิ่นก็ให้รูดรูดสอง ร่องสามนะครับเด้อรูดสองร่องสาม ครับตัวร่องกับสาม ครับ เลขเพิ่นก็งามอยู่ครับ สำหรับสอง หนึ่งสองศูนย์สองนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดมักกะจัดครับเกอุดรผู้ใดคัดกับผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางแหละครับทั้งช่องครับ ทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางเนาะครับ ก็นี่เป็น ของเกอุดรนะครับ เกอุดร ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาครับ อีกสำนักหนึ่งครับ อีกสำนักหนึ่งเนาะอันนี้สำนักนี้ก็ สำนักนี้ก็เป็นของหลานสาวครับหลานสาวเมืองนอกแหละครับ หลานสาวเมืองนอกครับหลานสาวเมืองนอกเนาะงวดวันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหก มิถุนาหกหกล่ะครับ ลาวพัฒนา ของหลานสาวเนี่ยเพิ่นให้ลูดเก่านะครับเด้อวิ่งลูดลูดเก่าเลยครับ วิ่งลูดลูดเก่าครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้านะครับเนาะงวดที่แล้วครับ ของวันที่ยี่สิบสามบ่ครับ วันที่ยี่สิบสามเนาะวันศุกร์ ครับวันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม หกหกล่ะครับ ของเพิ่นก็เข้าเข้าเต็มเต็มเลยครับตัวตรงครับตัวตรงตัวตรงของเพิ่นเพิ่นให้รูดแปดงวดที่แล้วครับมันก็เข้าสี่แปดเนาะครับเนาะ ครับของหลานสาวเมืองนอกครับ ของหลานสาวอันนี้ครับ งวดวันที่ยี่สิบหกครับ อันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับเด้อหลานสาวลาวพัฒนาเพิ่นให้รูดรูดเก้าครับ เพิ่นจับคู่ให้กับศูนย์เก้าสาม หนึ่งเก้าสาม สามเก้าสามเลขสามตัวนะครับเด้อ สองแปดเก้า สามสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับ ก็มีแค่นี้ครับเลขก็มีอยู่ หกหางเนาะครับเนาะ หกหางหกหาง เลขของหลานสาวครับสีดำๆล่ะครับสีน้ำเงิน นี่ก็เลขสองตัวครับเป็นเลขสองตัวนะครับเนาะ รูดเก้าเก้าศูนย์เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าแปด สามศูนย์สามหนึ่ง สามสองสองสามล่ะครับกลับไปกลับมาล่ะครับครับเลขเพิ่นกลับไปกลับมาอยู่ใน รูดเก้านี่แหละครับ จับเอาครับเพิ่นวงกลมมาให้ก็มีหนึ่ง เลขสามตัวเนาะเพิ่นเพิ่นวงกลมมาให้หนึ่งเก้าสาม ศูนย์เก้าหนึ่งครับศูนย์เก้าหนึ่งเลขสามตัว อันนี้ก็เลขสามตัวนะครับเนาะครับ เลข สองตัวทีนี้เลขสองตัว ศูนย์เก้า เก้าสาม เก้าหนึ่งเก้าแปด เก้า เก้าแปดนะครับเนาะเก้าแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองสองสามนะครับครับ เพิ่นเน้นมาให้กะ ก็เก้าศูนย์ เก้าสามเก้าหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่งเนาะครับเนาะเลข เพิ่นเน้นมาให้สี่คู่ สี่คู่เนาะ เลขสองตัวเพิ่นเน้นมาให้สี่คู่ครับอันนี้สำหรับเลขหลานสาวเด้อครับเด้อ ครับลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับแคปหน้าจอไว้ครับ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะผ่านนะครับเด้อ สำหรับลาวพัฒนาครับ สำหรับเลขรัฐบาลของหลานสาวกะ เพิ่นก็สิส่งมาให้อยู่ครับตามต่อกันมา ตามต่อกันมาเรื่อยๆหลานสาวเมืองนอกเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขหลานสาวเมืองนอก กะเข้าครับ เข้าตรงๆเลยครับ ล่างครับเลขล่างเขาสามศูนย์ เป็นเลขรัฐบาลเนาะครับเนาะงวดที่แล้วของของหลานสาวกับเขาครับ ครับ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วครับกดติดตามไว้ครับ เพื่อแนวทางของหลานสาวมาครับก็สิลงให้เบิ่งครับ ลงให้เบิ่งบ่พลาดครับ ของหลานสาวเนาะกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์นำกัน ไปนำกันเรื่อยๆครับ สำหรับเลขหลานสาวครับอันนี้เพิ่นให้มาเป็น ลาวพัฒนาครับ รายวันเนาะครับเนาะเป็นรายวันครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ พอได้ ค่ากับข้าวกับน้ำพอได้ค่าให้ ค่ารถให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนเนาะครับเนาะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ครับ พอได้จับได้บายอยู่ครับสำหรับเลขหลานสาวลาวพัฒนาเด้อครับเด้อวิ่งลูดเก้าครับ วิ่งลูดเก้าเนาะครับสำหรับเพิ่นวงกลมมาให้ก็ได้เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันไปครับ เอาตัววงกลมก็ได้ครับซื้อแต่ในวงกลมก็ได้ครับ เก้าศูนย์ เก้าสามจังสี่ก็ได้ครับเก้าหนึ่งเก้าแปดนะครับเอาแต่ในวงกลมก็ได้ครับผู้ใดมีทุนหน่อยเนาะครับตามกำลังศรัทธา ตามเงินตามคำผู้ใดล่ะครับครับ อันนี้เป็นเลขรายวันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขรัฐบาลค่ะติดตามกันไปอีกครับตามต่อกันไปเนาะ ครับ ครับ เน้นย้ำก็คือของหลานสาวนี่ก็ เด่นมาตลอดครับดีมาตลอดเนาะหลานสาวเมืองนอกครับหลานสาวเมืองนอก ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ก็เสียงยากาสี ในล่าพี่ล่าน้องล่ะครับครับขอให้มือแรกนี่ ลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ มีเงินมีทองใส่สู่ผู้ทุกคนครับ ความจนก็อย่าให้ได้ความไข่ก็อย่าให้มี ครับให้สุขๆหมานๆลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ